ก็ เดี๋ยวเรา ขอขอบคุณนะครับเจ้าภาพครับคืนนี้ก่อน
เชิญครับ
ก็ขอบคุณ พี่ชูวัดเสวก ของน้องๆพี่หนุ่มกะลาสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หนุ่มครับ
น้องโฟสวัสดีครับ
เชิญนะฮะพี่เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณพี่ชู นะครับวัดเสวกและทีมงานทุกท่าน นะครับที่วันนี้เป็นเจ้าภาพขอบคุณพี่ดอนชูบาเชอร์ นะครับ และขอบคุณนะฮะ พี่เป๊กสัญชัยพี่ธัญเลศนะครับขอบคุณน้องเบลล่าลานี
Test
นะครับขอบคุณ หลวงพี่ทุกๆองค์ นะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการขอบคุณคุณหนุ่มกะลาด้วยที่เดินทางมาถึงแล้ว
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมขอ ให้ตัวแทนพี่โรเบิร์ตครอบครัวนะฮะภรรยาพี่แจ๋วยุ้ยใหม่เชิญครับข้างหน้าเลยจ้ะ มายุ้ยมาลูก
ค่ะก็คืนนี้ก็เป็นสวดคืนคืนที่หกก็ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับแขก ผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่เสียสละเวลามาใน สวดอภิธรรมในคืนนี้แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ พวงหลีดทุกๆพวงขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณปัจจัยที่ช่วยทำบุญในครั้งนี้ แล้วก็ ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำที่ท่านได้มาวันนี้ส่งผลส่งผลบุญให้ทุกๆท่านประสบผล บุญอันเป็นกุศล ขอให้ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านค่ะ
ครับผมน้องยุ้ยเชิญลูก
ค่ะในตัวแทนลูกสาวของพ่อโรเบิร์ตนะคะ ก็คืนนี้นะคะเป็นคืนสวดพระอภิธรรมคืนที่หกนะคะ ก็ ยังรู้ถึงความรักที่ทุกคนนะคะมีให้กับพ่อนะคะและถ้าพ่ออยู่ตรงนี้พ่อก็คงอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสำหรับความรักค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าน้องใหม่เชิญลูก สักหน่อยลูกไม่ต้องร้องไห้ลูก ปลาบปลื้มใจนะลูกนะโอเคเข้าใจเข้าใจความรู้สึกลูก พูดไปลูก
ก็ขอบคุณแขกทุกท่านที่มางานพ่อนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณแทนพ่อขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
ใครว่าหนูมันลิงนั่นของพ่อเขา
เอาหน่อยเลขของพ่อเลยใครว่าหนูมันลิงอะไรเงี้ย
นะครับ
นะครับก็นี่คือ
ภรรยาและลูกสาวนะครับสิ่งที่พี่โรเบิร์ตสายควันนะครับบอกว่าพวกเราช่วยกันดูแล
ครับผม พวกเรายังดูแลกันเหมือนเดิม
ครับพี่น้องกัน
ไม่ห่างหายไปไหน
ครับ
นะครับอีกไม่กี่วัน อีกสองวันเท่านั้น
ครับผม
นะครับเรา
วันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์นะฮะ
วันอาทิตย์นี้
เรา ฌาปนกิจนะครับ
ครับ
พี่เบิร์ดยังไม่จากพวกเราไปนะครับ พี่เบิร์ดยังไม่ได้จากพวกเราไปแต่อีกสองวันของแท้พี่เบิร์ดจะต้องจากพวกเราไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ฝากบอก FC ทุกท่านของพี่เบิร์ดบางท่านคิดว่ามาไม่ได้มาได้นะครับ พวกเรายินดีมากราบศพได้มาเผาพี่เบิร์ดได้นะครับ มาส่งพี่เบิร์ดขึ้นสวรรค์ได้ครับ
ครับผมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะเราจะมีเมลอยด้วยนะครับ
ครับ
กลางแจ้งตรงตรงลานจอดรถอันนั้นนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เราจะเริ่มทำกันแล้วนะ
ครับ
ใช่
นี่เริ่มเริ่มตั้งแล้ว
ตั้งติดตั้งกันอยู่นะครับ
นะครับ แล้วก็
ประกาศบอกทางบ้านด้วยนะครับใครจะมาร่วม
ขอบ โรเบิตร์สายควันของพวกเรา
ครับผม
นะครับ